พี่ เริ่มขาวครับเริ่มขาว คูนี่บอกไงเลย โอ้ผมเทิงกับมีครับผม ไงเลย สวัสดีครับพาเข้าสวนอีกแล้วครับ พามาอัปเดตแตงไทยเนาะครับเนาะ ติดลูกแล้วครับเมื่อกี้ย่างเมืองรอบนึงแล้ว ก็เลยพามาชมครับ มีหน่วยหน่วยละกันหน่วยใหญ่น้ำโอ้เห็นไหมครับข้างในผม โอ้บังใบนั่นหน่วยหน่วยข้างในผมครับ เริ่มติดหน่วยแล้วโอ้ผลข้างในผลก็มีครับ สังเกตเบิ่งใบสีงามมาก นี่งามจากพวกนี้ครับ เศษไม้เศษ ต้นหญ้าต้นอ้อยครับเนี่ย ใบไม้ยังสิครับ นี่ อันนี้ติด อู้นสองหน่วยบักใหญ่เลยครับ เห็นมั้ยเนาะ อันนะครับ นอนอักหลากกันนะ หน่วยน้อยก็เริ่มติดมาใหม่นี่ ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าโอ้คืองามแต่ติดเป็นหน่วยบ่เนาะ แต่ว่าปัญหาตอนนี้น้ำน้ำเบิดหดแล้วบานนี้ เป็นแตงไทยพันธุ์เปลือกสีขาวๆครับย้ำข้าวสุกนะครับเนาะ ขอเม็ดเพิ่นมาปลูกเห็นเพิ่นซื้อมาเหมือนนั้น ก็ติดหน่อยๆ เคี่ยแบบใหญ่ไว้ไว้ โอ้นี่หน่วยหนึ่งครับใหญ่อยู่นี่ โอ้หน่วยนี่ งามเติบ เดี๋ยว ยางต้องระวังยันเหยียบเคี้ย นี่หน่วยหนึ่งครับ โชนานะเห็นไหมครับ โอ้พอได้อยู่เลยนี่ <laughs> จะว่าจะได้กินบ่เนาะวะ โอ้หุ่นแห้งใหญ่ครับ เนี่ย โอ้ พี่ เริ่มขาวครับเริ่มขาว คูนี่บอกไงเลย โอ้ผมเทิงกับมีครับผม ไงเลยผม ผม ไปอีกครับยังบ่สุด พี่หน่วยหนึ่ง มันสียางง่ายจักหน่อยเด้อนี่ผม ยางในร่องมันให้น้ำมันแห้งไปแล้วครับ ติดหน่อยๆหลายเลยเดี๋ยวจังได๋สิอัปเดตให้เบิ่งใหม่ยามใกล้ๆสุก มีผึ้งมาตอมครับ โอ้ทางเทิงกับหน่วยตัวนี้ มาเบิ่งกันครับนี่ อู้ พี่พูด นั่นนะครับเห็นบ่ ปาดปกใหญ่เลย ปึ๊บลงครับลง เดี๋ยวจะพาอ้อมขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านนี้กำลังติดหน่อยๆ โอ้ใสงามดีแท้ พูด ผมยาวลองประมาณยี่สิบ ยี่สิบเมตรได้อยู่ครับ โอ้มุมนี่ถือว่างามเลยครับ นี่มีเศษหญ้าแบบนี้ครับ ปลูกคางเดียว คางนี่ตอนแรกมันหกครับนี่หกแบบนี้ล่ะ เพิ่งเอาขึ้นที่หลังเพิ่งเพิ่งแล้วนะครับเนาะ อู้น้ำเขาเหงื่อเข้าตา ตอนนี้ยอดแตงจะขามมาฟังนี้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือว่าน้ำเบิดนี่ครับ ปุ๋ยสันดี นี่ติดหน่อยๆ จอแล้วจอแล้ว <laughs> ซ้ำที่เห็นนี่ก็หลายหน่วยอยู่แต่ว่าอันที่เราบ่เห็นก็น่าจะมีอีกครับ โอ้หน่วย นี่นี่ เพิ่งกำลังผสมเกสรให้ ผมเข้ามากะเริ่ม มันจะร้อนนะครับเนาะอากาศเริ่มร้อนแล้วตอนนี้สิบโมงแล้วครับ ขายของแล้วเพิ่งได้เข้ามา ที่แรกที่เคยถ่ายให้เบิ่งอันตอนน้อยๆหนึ่งเขาสิ คือจังสิบ่ได้กินนี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้ครับ งามแล้วบัดนี้ ว่าสิถ่ายผึ้งให้เบิ่งผึ้งผสมเกสรให้ ถ้าเห็นรังผึ้งอย่าไปตีอย่าไปอันนั้นเขาครับเก็บไว้ให้เขามาผสมเกสร ฝั่งนี้ไก่ห่ม แค่ครับแค่เตี้ย ปลูกผสมผสานกันไว้ เมืองมุมนี่ครับ โอ้เมืองนี้ก็มีหน่วยเฮือนด้วยนี่ อย่าทางยองเข้าไปครับเหยียบ นี่ หน่วยครับพูดนะ หน่วยน้อย มุมนี้มีบ่ เสียงผึ้งบินพึ่งพางพึ่งพางอยู่ แต่ว่ากองจับบ่ทัน <laughs> ปูทางไหนผุนทางหน่วยใหญ่พาไปเบิ่ง พามาชมผลงานครับ หลังจากเคยอัปเดตให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังแหน่ในสวน โอ้กระป๋อม มานะครับสองหน่วยใหญ่ๆเลยนะ กล่องกูก็ไม่เห็นครับมันบังใบ ได้ปุ๋ยได้เศษไม้ใบหญ้านี่ครับ แน่นๆเลยบงนี้ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจนะครับเนาะ หลังจากขายของเสร็จเข้ามาสวนมาหารายได้เสริมครับนี่ เห็นบ่ครับผึ้งกำลังผสมเกสร นี่ นั่นแหละครับไปแล้วผึ้ง อุ้ยตกหลุม โอ้โห นี่ดอกตัวเมียครับมาเบิ้ง ผึ้งเขาจะผสมให้เขาแบบนี้แหละครับนี่ ผึ้งก็จะไปตอมตัวผู้แล้วก็มาตอมดอกตัวเมียนะครับเนาะนี่เห็นไหมครับ นี่นี่ผึ้งนี่ ไปแล้ว นะผึ้งเขาเก็บเกสรครับ โอ้มองนี่ผึ้งหลายๆ นะมานี่แล้วเห็นป่ะนี่ มันผสมดอกนี้แล้วนี่ ติดหน่วยตัวครับบัดนี้ โอ้งามครับภาพนี่ นี่นะครับธรรมชาติ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวจังได้สิอัปเดตเบิ่งใหม่เรื่อยๆนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ